นานะครับ ลุยเลยกบนานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้เป็น กะเพราป่านะกะเพราสีม่วง แล้วก็ มะกรูดหน้าบ้านนะครับ แบบเผ็ดร้อนเนี่ยก็ตามด้วยพริกไทยนะครับอันนี้เป็นสูตรกับแกล้มนะครับ สูตรเติมข้าวนะครับสำหรับคนที่ กินเผ็ดก็เติมข้าวได้นะครับ เดี๋ยวเราไปก็ลุยกัน ใส่เครื่องแกงไปแล้วนะครับ เติมน้ำมัน ใส่พริกแกงที่โขลกไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็ตามด้วยกบนานะครับ น้ำ ต้มครกนะครับ โขลกพริกไทยเพิ่มนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเผ็ดร้อนนะครับ บ้านๆอย่างนี้ให้ป้าเปิ้ลโชว์ฝีมือนะครับ ของป่าต้องอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราต้องรวนพอนี้เสร็จแล้วก็ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับรวนกบไม่สุก เติมน้ำต้มครกไปหน่อย เริ่มหอมแล้วครับ เครื่องกบแล้วก็พริกไทยนะครับเริ่มมาแล้ว หอมมากท่านผู้ชม ทีนี้ป้าเปิ้ลก็เริ่มปรุงละรสชาติตามซอสหอยไปก่อน นะครับ ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็ผงนัวขาดไม่ได้นะครับ นี่ ทีนี้ บ้านๆนะครับ ปั๊บนี่นะ ปั๊บนี่ หอมมากครับท่านผู้ชมสุดยอดมาก ควรค่าแก่การรอคอยเมนูนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เอาอะไรมาแรกก็ไม่ยอมนะครับนี่ กินเตะจมูกเลยข้าวไว้คอยเลย ไปพร้อมเสิร์ฟไป ไปเลย สุดยอดเมนู